พระแม่ธรณีพระภูมิเจ้าที่ พระเทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณที่อยู่ณที่นี้ประทับลงณที่นี้ข้าพเจ้าลูกหลานเข้ามาขอเลขจาก ท่านเต่าก็ขอให้ท่านเต่าให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อเพื่อ เอฟ ซี จะได้ซื้อจะได้ถูกจะได้มีเงินจะได้ไม่ทุกข์ยากลำบากเนาะสาธุสาธุสาธุ
สาธุเนาะนะครับ วันนี้ก็ได้มาขอ ตัวเลขกับพญาเต่านะครับกับพญาเต่าหรือว่าเต่าน้อยๆนะครับ ที่เต่าเขากำลัง หัดเดินหัดคลาน แต่ว่าหัดเดินหัดคลานนี่ก็น่าจะหลายปีแล้วเนาะพี่เนาะ
อาจจะหลายปีแหละเนาะ
อืม นี่ก็ไม่ไม่ใหญ่ประมาณอุ้มฝ่ามือนะครับประมาณอุ้มฝ่ามือ อุ้มฝ่ามือนะอ่ะเดี๋ยวพี่จะทำยังไง เดี๋ยวมารอดูพี่เขานะครับ
อ่าเดี๋ยวขอทาแป้งหน่อยเนาะอ่ะ อ่ะรูปเลย
รูปไหนซ้ายหรือขวา
เอาแล้วตอบถนัดลูก
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
หงเบ้งหงเบ้งไม่ต้องอยากออกช่องหรอลูกอืม
ผมเบ่งเดี๋ยวเต่าเขากัดเอาลูก
น้องคงเบง อยากมีส่วนร่วม
มีส่วนตัว
อยากดังแต่นอกโขงเบ้ง
หนูนั่งลงนั่งลง
นะ พี่หาตัวเลขดูกันนะครับ
โขงเบ้งช่วยส่องด้วย
อ่ะ
ออกตัวเดียว
ฮะ
ออกเลขสองตรงนี้
เห็นเลขสองตัวเดียวพี่ไปดูใกล้ๆหน่อยพี่พี่สมุด
เลขสองตรงนี้
เห็นแล้วใช่ไหมครับ
ไปดูกันใกล้ๆ
พี่พูดดังๆหน่อยค่ะ
เนี่ยเนี่ย เป็นเลขสอง
ไหนครับ
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเป็นเลขสองเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
มีเลขสองแต่สองกับอะไรล่ะคะทีนี้
มีเลขสอง เห็นเลขสองแล้วนะครับ
เห็นเลขสองแล้วจะเอาสองกับ
อืม
เลขสองมาก่อน
อะไร อืมเลขสองมา
อืม
สองมาแล้วนะครับ
สองมาแล้วสอง
สองอะไรเนาะ
เห็นสอง
เนี่ยไงเลขสอง
เห็นสอง
อืมเลขสองสองใส่กับตัวไหนวะ
หันมาหน่อยค่ะ
เนี่ยตรงนี้เห็นไหม
ไหนคะ เลขสองนะคะ ตรงที่ชี้ชี้ตรงที่ป้าอ้อชี้
เห็นเลขสองเนี่ยสองตรงนี้เห็นไหม
ทำไมน้องเห็นเลขแปด
ไหนอยู่ตรงไหนอ่ะ
อืม
นะพี่พี่ถือพี่หันมา
อ่ะ ช่วยกันหาหน่อยสิช่วยกันส่อง
มองในกล้องนะคะ มันเป็นมันเป็นเหมือนเลขแปดไทยอ่ะ
อืม สอง
อืม
สองเห็นไหม
ใครเห็นตัวไหนคอมเมนต์ได้นะคะ
ส่องมีคนส่องอยู่ส่องอยู่
คอมเมนต์ได้นะคะแต่ละ
อืม
ส่องอยู่
คนเห็นไม่เหมือนกันนะคะ
อืม เห็นไหมเนี่ยพี่สมุทร
โอ้โหนี่ดู
นั่นแหละ
เนี่ย
ไหน
เนี่ย
ตัว
ไหน
เนี่ยเลขสองเนี่ยเลขห้าดูดิ
ไหน อ่ะ
ห้าสอง
เนี่ยห้าสอง้เนี่ยห้า
โอ ย
อ๋อ
สอง
เอาเอาไหนขอดูหน่อยค่ะ
ออกฮานอย
ขอดูหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวยก
อ่ะ
ห้าสอง
ต่ำกว่านั้นไหน ไหนชี้ค่ะ ชี้ เฮ้ย
จะชี้ทางไหนล่ะคะนั่งอยู่ฝั่งนี้
ไหนอะ
อืม
หันตูดไปนู่นนะ
ไหนห้าสองตรงไหนอะ ดูสิ
เดี๋ยวนะ นี่ไง เนี่ย
อ่า
เลขห้าเนี่ย เลขสองเนี่ย
โอ้ ใช่ห้าชัดเจนเลย
อืม
แต่หันมาตรงนี้เราไม่เจอเนาะ
ดูเลย
เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมหน่อยเด้อ
แต่อยู่ตรงนั้นเจอ ใช่ ใช่ อ่ะเราเราเอาแต่ตัวเลขดีกว่าเนาะ
โอเค
เราไม่ซูมนะคะ ไม่ซูม ขอเอาตัวเลขก็คือฟังกันเอาเลยว่าได้ห้าสอง บนกระดอง
ดูจากกล้องพี่เขานะคะกล้องพี่เขาชัดกว่ากล้องเรา
มือไม่นิ่งนะ
อืม
มือไม่นิ่งนะพี่สมุทร
บนกระดองนะคะ ดูกระดองก่อน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อืม
มือนิ่งๆเลยจ้า จ้าแท็กซี่เลยจ้า พี่ซองหน่อยเอออย่างนี้เลยเขาจะเห็น เห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ อ่าอันนี้เห็นห้าสองเห็นเจ็ดห้า
อีกอะเนาะ
ไหนหันสิ
เนี่ย
เฮ้ย
หันสิหัน
นี่ก็เลขห้าเนาะ
อืม
เนี่ย
เออ
ไม่ต้องทาแล้วมาเต็มเต็มเลยแดงด้วย
ไม่ต้องทาแล้วเหยียดขาออกเลยออก
อุ้ย
เออออก
แน่นอน
อุ้ยกลาง
แน่นอน
ขากลางขาออกมาปลืดปลืดออก
ขา กลางขาให้ดูเลย
โอ้
แน่นอน
มาแล้ว
ไหนอะขอดู
ห้า
อุ้ยขนลุกเลย
ชัดๆหน่อย
สองห้าสอง
ขอดูชัดๆห้าสองเหรอ
อืมห้าสอง
ห้าสอง
โอ
ห้าสองเต็มเต็
ครับ
้ไหน
มเลย
นี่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 
คุณผู้ชม
ที่ท้อง
นี่ตรง ตรงท้องอ่ะตรงท้องข้างล่างสุดเลยข้างล่างสุดเลย
ชมไปพร้อมๆกันนะคะชมไปพร้อมๆกัน
เดี๋ยวทำไมกลางขาสามขาหดไว้ขาหนึ่ง
โอ้ เอ
เอ
เออ
อ กลางสามขา
อ
สามห้าสองหรือ
ด้วย
เออไม่รู้
เปล่า
เออ
ดิ
งอไว้ขาหนึ่งอ่ะทำไมอ่ะ
อืม
เสา
เฮ้อ
หนึ่ง หนึ่งสาม
กลางขาออกมาสามขานะคะเนี่ยอีกขาอีก
กลางออกมาเลย
อืม
ขาหนึ่งไม่ยอมกลางนะคะ นี่
สามห้าสองหรือเปล่า
เนี่ยดูเลย
กลางขาสุดกลางขาสุดแล้วออกมาอีก
หรือยังไงเอ้ยเอ้ ยรีบออกมาแล้วเหยียด
อ่
แล้ว
ว้าว
แน่นอน
า
อะไรออกแน่นอน
ยกมือออก
ออก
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 ออกออก
แน่นอน
แน่นอนเหรอ
แน่นอนออก
แน่นอนออก
ชัวร์ชัวร์
แน่นอนด้วย
แน่นอน
ชัวร์ชัวร์
ด้วยชัวร์ออกมาชัวร์อ้าวออก
เออใช่ใช่ใช่
อ่ากลาง
อ้าว
อ้าวอ้าว
ขาให้ดูเลยเนี่ยอ๋อ
โบกมือแล้วครับโบกมือ bye bye แล้ว
โอ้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 ตายตายตายออกแน่นอน
เอาโบกสองมือแล้วครับโบกสองมือแล้วโบกสองขาโบกแล้ว
กลางขาให้ดูเลยอ่ะ
เออ
ตัวไหนนี่ก็เลขเหมือนกันสองตัว
โอ้โห
ดูตัวไหน
นี่ให้เขาดูเลยให้ให้นะครับ
ใครสะกิด
ครับ
โอ้
ทุกคนนะครับ
ย
วันนี้อาจจะ
เบ้งเบ้งหวยออกตัวนี้ใช่ไหมเบ้ง
แอดมินอาจจะแปลกไปนิดนึงพอดีไปเจอเต่านะครับ
นิสัยดีนิสัยดี
เออ
พอดีไปเจอเต่ามานะก็เลยนำเต่ามามาดูถึงด้านตัวเลขนะมา
มาทำพิธีหน่อยมา
อืม
ขอทำพิธี
ขอโชคขอลาภ
อืม
นะครับวันนี้ก็ได้
น้องเดินมาเองนะคะ น้องเต่าน้องเดินมาเอง
ได้ได้ได้คุณพี่ในคุณพี่ที่เขา
เดินมาที่บ้านนะคะ
เชี่ยวชาญในการขอเลขเต่านะครับพี่เขาเชี่ยวชาญในการขอเลขเต่าแล้วก็จอมปลวกนะครับ
อืม อืม
ว่าวันนี้นะครับ เพราะว่างวดที่แล้วเขาเขาถูกมาสองงวดติดนะครับสองงวดติด
อืม
เราก็เลยใช้บุญและบารมีของพี่เขานะครับ
ของพี่ใช่
เพื่อที่จะมาอ่าส่งให้จับให้ส่งถึงด้านตัวเลขนะวันนี้นะครับตัวเลขที่ได้นะที่พี่ก็ได้
อืม
ได้ที่ห้าสองนะครับเพื่อนผู้ชมทุกคนมองแล้วเห็นเป็นตัวเลขอะไรนะครับ ก็อยากให้ทุกคน
เอาคอมเมนต์มาแล้วกันเนาะ
อ่าเอามาคิดเอาพิจารณาแล้วก็ดูเนาะ
ลองลองซูมดูตัวเล็กนี้ดิ
อ่า
ซูมตรงนี้นี่
ไหนได้ตัวเลขอะไรครับได้ตัวเลขอะไร
เนี่ยตรงเนี้ย
ท่านได้ตัวเลขอะไรเมื่อกี้
ได้ตัวเลขอ่าพี่เขาได้ตัวเลขที่ห้าสองนะ
ห้าสองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แต่ว่าแอดเหมือนมองเห็นเจ็ดหรือเจ็ดห้า
ครับ อ๋อ
เนาะ
ครับ
ส่วนตัวนะครับส่วนตัวไม่เกี่ยวกับใครตัวเองมองเห็นเจ็ดเจ็ดห้าตอนนี้เห็นเห็นชัดเจ็ด
ครับ
จะมองเห็นตรงนี้นะครับ มองเฉียงเฉียงเห็นแสงไฟนะครับริบๆแต่หลายคนอาจจะมองไม่เห็นต้องมองแบบ
อืม
ถ้าไปเจอในกระดองอ่ะจะไม่ไม่เห็น
อืม
เนาะ
เมื่อสักครู่นี้เหยียดขาออกมาทั้งทั้งสี่เลยเนาะ
เนี่ยนี่ดูตัวนี้ดิมันเป็นเลขสองตัว
อืม
ดูตัวไหนเป็นตัวอะไรเอ่ย
นี่ก็
เดี๋ยวนะขอซูมหน่อยนิดนึง
คน คนแถวนี้เขาจะเริ่มว่าพวกเราบ้านะครับ เพราะว่าเป็นร้านค้านะครับ เป็นร้านค้าหลายคนก็เข้ามานะ คนมาซื้อของไงพวกนี้ก็นั่ง
ไม่เขารู้ว่าเรามาเขาก็เลยมาทำท่ามาซื้อของนะเขาอยากดูเราตัวเป็นเป็น
กับ มามา มามาเอามาเอาเลขด้วย
ขอขอดู
อยากดูเราตัว
ดูตัวนี้ดิ
ชัด
เป็น
ตัวข้างบนที่สองตัวตรงนี้
ๆขอดูข้างล่างก่อนชัด
เนี่ย
อ่ะ
ๆอ่ะ
เห็นพอไหม
ปีใหม่อีกแล้ว
นะครับ
ยื่นขามาอีกแล้วไหนตรงไหนข้างบน ตัวเล็กใช่ไหม
ข้างบนเนี่ยตัวเล็กสอง
ดูนะ
อ่า
ตัว
ครับถึงด้านตัวเลขเดี๋ยวมาถามคุณพี่เขาละกันถึงด้านตัวเลขว่าเขารักตัวไหนชอบตัวไหนที่ลองเดาเลย
ตัวเล็ก อืม คุณผู้ชมเห็นไหมคะ โอเคเนาะ
มาเด้อมาเอาส่งแล้วหลาบน้ำกันเด้อครับเด้
มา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 ขอโชคขอ
อ
เอายังเราขาวตี
ลาภ มาเด้อ มาเด้อ มาขอโชคขอลาภเจ้าเต่าเต่า
มามามาตอนนี้กำลังเสียเอาส่งเอาลาบ
เอาลอกกับท่านเต่าพญา
น้อย
มาเด้อ
ไม่ใช่เต่างอยนะ
เต่า
เต่าน้อย
เต่าหน่อย
เต่าน้อย
อืม
โอ้ย
มาเบิง มาซอยกันเบิงเนี่ย
อืม
อือฮึ
โอ้ถีบแล้วถีบแล้ว
ถีบแล้วถีบแล้ว
ถีบแล้วถีบแล้ว
อ่ะ
ที่สมุดเป็นอยู่ใกล้
อืม
ครับเดี๋ยวขอดูใกล้ๆสักครั้งหนึ่งนะครับตรงท้องมันเนาะตรงท้องอ่ะนี่นี่นะครับข้างล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนิ่งๆก่อนนิดหนึ่งเออนี่นี่นี่อาจจะชมเจอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแฟนช่องน้ำตาลอินเตอร์
เลขอะไรก็
Channel นะคะ
ก็ก็พิมพ์มาบอกด้วย
เราก็อยู่กันที่บ้านของพี่อ้องเนาะ พอดี
ผมจะให้ดู
ได้เต่าน้อยมา
ด
ไมู่ใช่เต่าง้อยนะเต่าน้อย
ข้างหลังอีกทีหนึ่งเนาะ
ก็มาทำพิธีขอโชคขอลาภ
ดูข้างหลังอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นตัวไหนตอนนี้ดูดู ดูตรงท้องเขานะครับ
แล้วก็ได้ตัวเลขกันนะคะ วันนี้เรามากันหลายช่องนะคะไม่ว่าจะเป็นใบเตย
โอเคเดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนะครับ
Channel
อีอ่าดูข้างหลังนะครับดูข้างหลัง
แล้วก็พีนิวสุรินที่อ่าสุรินไทยแลนด์คนสุรินทร์นะคะ
เนี่ย
เราอยู่กันหลายช่อง ก็อยู่ด้วยกัน วันนี้อยู่ด้วยกันนะคะ
ตรงนี้บอก
ฮัลโหลโทร
เป็นอะไร
เลขสองเนี่ยเลขห้าเนี่ยเลขสองคือติดตามเลข
มาหยังโทรไหลชุดอยู่
เลขห้า
เราเห็นตัวเลขกันไปแล้ว
เออฝั่งข้างหลังก็เป็นเลขห้ากับเลขสองเนาะ
อืม ใช่ไหม
อ้าว
แสดงว่าทั้งข้างหน้าข้างหลังตัวเดียวกัน
อะไรนั่น
กด
เนาะ
กดไว้ก่อน
เตาเตา
อ่ากดไว้ก่อนนะครับ
เนี่ยกดไว้ก่อนเออกดไว้ก่อนมันนี่ก็กดออกก่อนแล้วค่อยกด
ครับ
ที่จมูกตัวที่ตรงกลางแล้วก็มีเต่า
อ่านะครับนี่เดี๋ยวดูก่อนนะครับดูก่อนตรงนี้นะครับ
อุ้ย
เตานา
อืม
ง่ายจบวงลงเลย
นี่นะครับ
มองไม่เห็นของน้ำตาล
ผมคิดว่าเป็นเลขห้ากับเลขสอง
ฝั่งนู้นอ่ะใช่
แล้วก็คุณผู้ชมว่าเป็นตัวไหนก็ลองพิมพ์มาดูนะครับลองพิมพ์มาดูเด้อ
อืม อืม
เออลองพิมพ์มาให้ดูกัน
แสงไฟสว่างมองไม่เห็นค่ะของน้ำตาล
อืม
โอเค ฟัง ฟังเอาแล้วกันนะ ฟังตัวเลขว่าได้ตัวไหนเอาแล้วกัน
เนี่ย ยืนยันนะครับยืนยันว่าคิดว่าห้าสอง
อืม
เนาะ
พี่เขาชอบห้าสองอยู่แล้ว
เออพี่ชอบห้าสองอยู่แล้ว
พี่เขาเห็นห้าสองอยู่แล้วนะครับอ่ะ
เออทุกคนก็ว่าห้าสองนะครับ
โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะ
อ่ะโอเคนะครับ โอเคนะครับสำหรับเลขเต่าเดี๋ยวเรามา
แล้วก็มาขอบคุณพี่เขาเนอะขอให้พี่เขาบอก
นี่
น้องเต่าสักหน่อย
อืม
นะ
อืม
ก็ขอให้ที่เราเห็นก็ขอให้เลขนี่มันสิออกตรงๆนะครับ
อืม ตรงตรงอ่ะ
สาธุสาธุเด้อ ท่านเต่าเอ้ยให้เลขลูกหลานแล้วก็ขอให้ออกให้ตรงๆนะ
อืม
พวกแฟนช่องเขาซื้อเขาจะได้ถูกเขาจะได้มีเงินการเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุอืม
สาธุ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง ที่ได้นำเต่ามา ขอตัวเลขนะ ขอตัวเลขนะ โอเคนะครับขอบคุณสองห้าสองสองห้าแต่ส่วนตัวของแอดประวัติก็เห็นเลขสองชัดพอสมควรนะครับแต่ว่า ใจตอนนี้ชอบ อ่าเจ็ดห้านะครับชอบเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดสี่นะครับอ่าโอเคทุกคนเห็นเป็นตัวเลขอะไรก็ลองเอาไปพิจารณากันละกันวันนี้ผมประวัติปันวินนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมในช่อง
อืม
เฮ้ย สามหนึ่ง สามหนึ่งสามหนึ่งหรือแปดหนึ่ง ด้วยกันคุณผู้ชมมองเห็นเลขอะไรก็บอกกันได้นะคะ แบ่งปัน สำหรับงวดที่จะถึงสิบหก กันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอให้แฟนช่องน้ำตาลอินเตอร์ Channel โชคดีทุกทุกท่านนะคะ นี้น้ำตาลให้ดูใหม่นะคะ เนี่ย ให้แฟนช่องมอง มอง ชัดๆ